วันที่จะนิพพานองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสกับพระอานนท์ ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ ในเมื่อวันนี้ตถาคตจะนิพพานแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจะนิพพาน พระอานนท์ก็ร้องไห้เสียใจ ว่านับตั้งแต่บัดนี้ไปข้าพเจ้ายังไม่เป็นพระอรหันต์เป็นแค่พระโสดาบัน ก็มีบุคคลใดเล่าที่สอนต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาตรัสว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ คำสอนใดๆที่ตถาคตสอนพวกเธอแล้ว คำสอนใดที่จะหวงไว้เพื่อครูนั้นไม่มี ทุกสิ่งทุกอย่างตถาคตสอนตถาคตสอนทั้งหมด ขอบอกให้ทุกคนปฏิบัติตนตามนี้คือว่าอัปปมาเดนะสัมปาเดถะ ว่าท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม นั่นก็หมายความครับว่าไม่หมายความว่าจงอย่าคิดว่ากรรมชั่วแม้แต่เล็กน้อยที่เราทำมันจะไม่มีผล ตามที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงตรัสกับบรรดาพระองค์หนึ่งท่านไม่ปฏิบัติตามพระธรรมวินัย คือว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อย คือของที่คนเข้ามาถวายมีเตียงมีตั่งเป็นภาชนะเป็นต้นก็ทิ้งตากแดดเสียบ้างทิ้งตากฝนเสียบ้างมันก็เสียหาย ต่อมาเมื่อมีพระเข้าไปกราบไปห้ามปรามองค์นั้นก็บอกว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยเป็นของไม่สำคัญ พระก็เข้าไปฟ้ององค์สมเด็จพระทรงธรรมคือพระพุทธเจ้าว่าพระองค์นี้ทำแบบนี้เป็นการทำลายศรัทธาของบรรดาแต่พุทธบริษัท เพราะของที่เขาให้มานี่จะถือเป็นราคาของไม่ได้ แม้แต่ของมีกำลังมีราคาเล็กน้อยต้องถือกำลังใจคนเป็นสำคัญเพราะคนให้เขาให้ด้วยความเลื่อมใสให้ด้วยศรัทธา พระพุทธเจ้าก็เรียกพระองค์นั้นเข้าไปถามพระองค์นั้นก็บอกว่ามันเป็นของเล็กน้อยพระเจ้าค่ะเป็นของอะไรที่เป็นของที่ของเก่าแล้วก็ไม่มีความวิจิตรพิสดารของราคาน้อย พระพุทธเจ้าบอกว่าการทำอย่างนั้นมันบาปคือชั่ว ของที่เขาให้มาแล้วต้องรักษาเป็นด้วยกำลังใจของเขาไม่ใช่รักษากำลังของของ ของราคาน้อยแต่กำลังใจคนให้เป็นกำลังใจใหญ่มีศรัทธามากต้องรักษากำลังใจ เขาจะมีราคาดีก็ตามเขามีราคาน้อยก็ตามต้องเก็บรักษาให้ดี ถ้ามันจะผุมันจะพังด้วยการรักษาดีแล้วก็ไม่เป็นไรการทิ้งอย่างไรไม่ถูกมันเป็นความชั่ว ท่านยังตักเตือนว่าเธอทั้งหลายจงระวัง จงอย่าคิดว่าความชั่วเล็กๆน้อยๆจะไม่มีผลกับเรา ถ้าว่าเหมือนกับว่าคนที่เอาภาชนะว่างๆมาเปล่าคือขันมาเปล่าไปวางบนหลังคา ฝนตกลงมาบ้างน้ำค้างหยดลงมาบ้าง มันหยดลงมาทีเล็กน้อยไม่ช้าน้ำค้างก็เต็มขันชั้นใดไม่แต่ความชั่วก็เช่นเดียวกัน ถ้าทำครั้งละเล็กครั้งละน้อยต่อไปเมื่อทำมากๆก็ถึงอบายภูมิอันใหญ่คืออเวจีมหานรกตกหนักตกหนักเหมือนกันเป็นมหันตโทษ แม้แต่บุญก็เช่นเดียวกันนี่บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน พระองค์สมเด็จพระภควันตรัสกับพระอานนท์ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ คำสอนใดๆที่ตถาคตสอนแล้ว ไม่มีการป้องกันไว้เพื่อครูคือความรู้เฉพาะครูไม่มีสอนหมด ขอให้ทุกคนปฏิบัติตามคำสอนที่องค์สมเด็จพระสุคตอธิบายไว้แล้วก็แล้วกันทุกคนจะหวังนิพพานได้เหมือนกันทั้งหมด